ตัวนี้พันธุ์ญี่ปุ่นแท้ๆเลยบ่แม่นมันบ้านเรานะ
จ้า
ค่ะ
มันหวานญี่ปุ่นอีหลี
แม่นค่ะ
เขาเป็นสีหยังคะเนื้อ
ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะ ตัวนี้ชื่อเพิ่นอันโนอิโมะ
อ๋อ โอ้มีชื่อเฉพาะ
ค่ะ จะเป็นหัวสีเหลือง
เอาเว้าสู่ฟังแหน่ ชื่อหยังก่อคะ
อันโนอิโมะค่ะ ตัวนี้้ขายยอดละ15
โอ
บาทค่ะ
โอ้ จ้ะ
ตัวนี้มาลองโก
มันญี่ปุ่นแท้ๆเลย
แม่นค่ะ หวานหวานฉ่ำค่ะ
อ๋อ สีเหลืองเหมือนกัน
ค่ะ ตัวนี้มาลองโกนี่เป็นหัวเขาขายกิโลละ300
แม่นบ่
ค่ะ คันมีนี่คือเขาสั่งมาเลยค่ะ
เขาซื้อตลอด
ยอดละ15 บาท
ซื้อไหมเบิ่ง
มาลองโกค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้คือเก็บหัวมา
จ้ะ
จะเอาไปเพาะ
ค่ะ
ค่ะ ไปถ้าเตรียมดินเพาะทั้งพุ่น
จ้ะ
จะยกคู่ขึ้นแล้วก็เอาหัวเพิ่นไปซ้ำๆๆ
แล้วขายยอด
เพื่อจะตัดขายยอดค่ะ
ละ
ยอดละ15 บาทจ้ะ
15 บาทพี่น้องมันญี่ปุ่นแท้ๆเลย
ค่ะ
ค่ะมี2สายพันธุ์บ่คะตอนนี้อยู่นี่
ค่ะค่ะ ตัวนี้ที่เฮ็ดไว้มีสองสายพันธุ์แต่ว่าที่ปลูกแล้วจะมีซิลสวีท
พี่น้องเอ๋ยเงินคำแก้วมันบ่แม่นของไผ หากไผมีใจเพียรอาจสิหลงหลอนพ้ออีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่ไฮ่มันหวานญี่ปุ่นพี่น้องคะ บนพื้นที่โอ้ หลายปานใดเนาะบัดตานี้แต่ว่ากว้างใหญ่เหลือเกินพี่น้องมีหลากหลายสายพันธุ์5-6สายพันธุ์พุ่นล่ะพี่น้องคะเขาจะแตกต่างกันจังใดราคาแตกต่างกันบ่หรือว่าเพิ่นขายจังใดเพิ่นคือได้ปลูกหลายแบบนี้ เดี๋ยวตามมาสอบถามมาเบิงมาออนซ่อนไปนำกันค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะคะที่สาวน้ำยืนอยู่ที่ อยู่กับน้อง
น้องดวงจันทร์ค่ะ
ดวง
ดวงจันทร์นามมณี
จ้า
ค่ะ
อยู่ที่บ้าน
บ้านบูค่ำ
จ้ะ
ตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
จ้ะเจ้าของช่อง YouTube
เกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอค่ะ
จ้ะพอเพียงพออยู่พอกินพี่น้องค่ะแล้วมองนี่เป็นไฮ
ค่ะ
มันหวานญี่ปุ่น
ค่ะ
มีจักสายพันธุ์ค่ะอยู่นี่
มีห้าค่ะ
ไฮมันหวานญี่ปุ่น5สายพันธุ์
ค่ะ
มันหวานญี่ปุ่นเงินล้านพี่น้องคะมุ้ยแม่นบ่แม่นบ่
แม่นค่ะ <chuckles>
แม่นตัวเนาะ เพราะว่าพี่น้องคะได้ยินว่าราคาขายมันหวานญี่ปุ่น เฮามีตั้งแต่ราคาประมาณส่ำใดนะคะ
ราคาตั้งแต่หัวเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ จ้ะหัวนี่
หัวนี่อยู่ที่ อยู่ที่กิโลละ
จ้ะ
10 บาทก็มี
10 บาทก็มี
ค่ะ กิโลละ100ก็มี กิโลละ 300ก็มีค่ะ
จ้ะ ฮะ
<laughs>
พี่น้องต้องมาถามน้องด้วยค่ะ10 บาทก็มี
ค่ะ
100ก็มี
ค่ะ
กิโลกรัมละ300ก็มี เป็นหยังเขาคือแตกต่างกันจังซั่นเฮาต้องมาถามน้องพี่น้องหาสายพันธุ์นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะจะมีคร่าวๆสายพันธุ์หยังแน่คะ
ค่ะ จะมีที่ขายตลาดทั่วไปเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นมันตลาด
จ้ะจ้ะ จ้ะ
จะมีม่วง
จ้ะสีม่วง
ม่วงเพอร์เพิลสวีท แล้วก็ส้มโอกินาวา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขาว
จ้ะ
ค่ะ คุริโคกาเนะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัวนี้โลละ15 บาทขั้นต่ำนะคะ ขาวคุริโคกาเนะ
จ้ะ
ตัวม่วงกับส้มนี่จะขึ้นลงตามตลาดคือ7 บาท 10 บาทจั่งซี้15 บาทจั่งซี้นะค่ะเพิ่นจะบ่สูงไปกว่านี้ค่ะ
อืม จ้ะ
ก็จะมีอันโนอิโมะเนาะค่ะเนาะที่โลละ300แล้วก็มันลองโกนะคะ
ค่ะ
โลละ300ค่ะ
ไล่มานี่เกินห้าเด้พี่น้อง
เพิ่นจะเป็น ครบค่ะ
ห้าหรือหก <chuckles>
โอ้ยหก ค่ะหกจะมีซิลสวีทนำค่ะหกน่ะเหลืองค่ะ
หกสายพันธุ์พี่น้อง
ตัวนี้จะอยู่ที่ 100ค่ะกิโล
อืม อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยพี่น้องเริ่มปวดหัวตอนนี้เพราะว่ามันโอโนะอิเนะไป
<laughs>
<laughs> อิโมะว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยอันเขาแตกต่างกันบ่กับที่เขาเอิ้นมันแก้วมันเทศบ้านเฮาน่ะจ้ะ
ค่ะ ตัวสีม่วงกับสีส้มนี่
จ้ะ
อาจจะเป็นตัวเดียวกันค่ะ
อืม
ค่ะ อาจจะเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ที่ราคาถูกน่ะเนาะ
แม่นค่ะ ที่เราขายตลาดทั่วไป
มันเทศมันแก้วนี่แม่นบ่น่าจะเป็นตัวนี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ที่ว่าชื่อหยังก่อคะ
ชื่อม่วงเพเพิลสวีท
<chuckles> จ้ะ
แล้วก็ส้มโอกินาวาค่ะ
อืมอันนี้บ่แพงเด้อพี่น้อง
ค่ะอย่าถามดู๋เด้อค่ะ ลืม
<chuckles> อันนี้บ่แพงพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องจะซื้อมันหวานญี่ปุ่นเนี่ย พี่น้องจะใช้คำว่าเอาพันธุ์มันหวานญี่ปุ่นมาให้แน่เนี่ยบ่ได้เด้
ค่ะ ตรง
พี่น้องต้องไปฮู้อะโกะอะเก <chuckles> อะโนะอะเนะนำเด้
ค่ะ <chuckles> สอบถามมาได้ค่ะสอบถามมาได้ว่ามีสายพันธุ์
อ๋อเพราะว่าราคาเขาจะต่างกัน
ค่ะ ราคาแตกต่างกัน
ถ้าว่าซั่นพี่น้องจะได้ไปซื้อ อะไรนะที่เขาบอกว่ากิโลละ300น่ะเนาะ
ค่ะ
เขาอาจ <chuckles>
<chuckles>
จะเอาพันธุ์อาอิโนมันโตะให้ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาที่รู้จริง
ค่ะ
เขาจะมีเอกลักษณ์แตกต่างก็คือสี
ค่ะใบของเพิ่นนี่ก็จะแตกต่างกันค่ะ
ค่ะ โอ
แล้วก็สามารถแยกได้นะคะ
้ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญพาเบิงอันที่คุยกันเบิ่งหันนะแค่หัว
แม่นค่ะ
แต่ว่าหมองนี้ได้ยินว่าเฮาขายยอดเพื่อเป็นต้นพันธุ์สายพันธุ์
ค่ะ ขายยอดนำ ค่ะ
จ้ะมายับมาเบิงแต่กล่องยอดนะคะทำรายได้แบบใดขายจังใดเอาเริ่มจากยอดถือๆก่อน
ตัวนี้ยอดละบาทค่ะ
จ้ะ
ยอดละบาทจะมีม่วง ส้ม แล้วก็ขาวนี่แหละค่ะ ยอดละบาท
หนึ่งยอด1 บาทนี่บ่คะพันนี่บ่
ค่ะ ค่ะ
อันที่ราคา10 บาทนี่ยังนำบ่
ตัวนี้15 บาทค่ะ
หัวเขาน่ะ
ค่ะ ตัวนี้15 บาทค่ะ
ค่ะ
หัวกิโลละ15ค่ะ
หัวกิโลละ15
ค่ะ
ค่ะ ยอดบาทหนึ่ง
ยอดบาทหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ยอดละบาทพี่น้อง ตัดส่ำใดคะยามเราตัด
เพิ่นเป็นพันธุ์ยอดน้อยเด้อค่ะผัดเห็นไปผัดสิว่าอ้าวคือยอดน้อยเนาะเพิ่นจะมีพันธุ์ยอดน้อยยอดในใหญ่
จ้า จ้าจ้าจ้า
นี่ค่ะ ตัดอยู่ประมาณ
อื
ส่ำนี่ค่ะ
จ้ะ นี่1 บาท
ส่ำนี่แล้วก็ ถ้าส่งเคอรี่จะลิใบออก
จ้า
เพราะว่าเพิ่นหนัก
บ่ตายบ่คะเฮาลิใบ
บ่ค่ะ
เอาไว้แต่ยอด
เพิ่น ค่ะ จะเหลือไว้อยู่ส่ำนี่ค่ะ
อืมจ้ะ
ค่ะเราใช้กรรไกรหนีบออกจะเหลืออยู่ส่ำนี่
จ้ะ
ค่ะ เพิ่นบ่ตายค่ะ เพิ่นทนเพิ่นอยู่ได้อยู่เป็น2 อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ คันเราบ่ไปปล่อยถิ้มไว้ให้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นอิหยังนะเราดูแลดีๆแหน่นะค่ะ
จ้ะ เงินล้านอีหลีเด้พี่น้อง
<laughs>
100ยอดก็100บาท
ค่ะส่งขั้นต่ำ100ยอดค่ะสามารถสอบถามมาได้ค่ะ
1,000ยอดก็1,000บาท นั่นเห็นไหม ขั้นต่ำ100ยอด100บาทล้านยอดล่ะ
<laughs>
โอ้ยก็สิขาย10ล้านยอดพู้นแหล้วค่ะซั่นเนาะ
ก็ใช้คนงานคือเก่าล่ะค่ะ
<laughs> โอ้ จ้ะ นี่คือขั้นต่ำเราจะมีพันธุ์ที่ยอดแพงกว่านี้บ่คะ
มีค่ะ
อยู่นี่เรามีบ่
อยู่บริเวณนี้บ่มีค่ะเพิ่นจะอีกแปลงหนึ่งนะคะ
อ๋อ แปลงนี้จะเป็นพันธุ์ใดคะ
ตัวนี้ขาวค่ะ
อ๋อจ้ะ
ค่ะขาวพู้นอยู่อีก จะเป็นไกลกันนั่นนะค่ะ
อ๋อมัน
เราเว้าให้ถึงให้ฟังซื่อเนาะแม่นค่ะ
เราจะปลูกหลายนะเอาจั่งซี้ซะที่ปลูกอยู่มันหวานญี่ปุ่นเนี่ยประมาณจักไร่คะ
ตัวนี้ที่ปลูกนั่นพันธุ์นี้11ไร่อยู่หั้นอีก5ไร่ตัวนี้เตรียมไว้อีก3ไร่ค่ะ
เดี๋ยวนะ <laughs> รวมให้แหน่พี่น้อง
<laughs> 11กับ 5 เนาะ
11 กับ 5เป็น 16 จ้ะ
ค่ะกับอีก 3
3 19 ไร่
19ค่ะ 19ค่ะ
ขายมันหวานญี่ปุ่น 19ไร่
<laughs> หมุนเวียนค่ะ
ขายทั้งยอดขายทั้งหัว
ต้องได้ปลูกเดือนละเทื่อนะคะ
อย่าว่าสาวน้ำยืนตั๋วเด้เงินล้านมันหน่อยเด้พี่น้องหลายกว่าล้านพู้นนะคะอ๋อแล้วยอดพันก็จะมีตั้งแต่1บาท
ค่ะ
แล้วก็มีจักบาทนะคะ
3 บาท
3บาท
ค่ะกับ15 บาท
15บาท
ค่ะ
เขาคือแตกต่างกันแบบนี้
เป็นนำความแซ่บเป็นนำกิโลเนาะสิไปขายต่ำกว่าเขาก็
จ้ะ
คือการแย่งลูกค้าโพดนั่นนะเราก็ต้อง
อันนี้เราเบิ่งมาจากไสคะการตั้งราคานี่ค่ะ
มันจะมีกลุ่มเดะค่ะ กลุ่มมันหวานญี่ปุ่น ที่จะขายหัวขายยอดคือบางเทื่อก็ไปโพสต์อยู่หั้น
อ๋อ อ๋อจ้ะเราเฮ็ดมาจักปีแล้วคะ
ค่ะ 5 ปีแล้วค่ะ
5ปีพี่น้องคะกับไร่มันหวานญี่ปุ่น
ค่ะ
ขายอยู่เบิดปี
ค่ะก็
วนอยู่แบบนี้
ตอนแรกนี่ปลูกมันแก้วบ้านเราก่อน
จ้ะๆ
ค่ะ
จ้ะ
ปลูกก็บ่รู้
จ้ะ
ค่ะบ่รู้ฮอดว่าขุดแนวใดแต่ว่าหั้นหัวเพิ่นดกแรง
อืมๆๆ
หัวเพิ่นดกแต่ว่าหั้นก็บ่ได้เดะค่ะ เป็นขี้เหล้า
อืมๆๆค่ะ
เป็นประสบการณ์เนาะแต่ว่าก็เลยศึกษาใหม่
จ้ะ
แต่กี้ปลูกธรรมชาติบ่มีน้ำหยดบ่มีหยัง
จ้ะ
ค่ะ ก็เลยศึกษาใหม่เพราะว่าดินเรามันถูกกับมันบ่
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ ก็เลยปลูกใหม่
จ้ะ
ค่ะ ก็เลยเริ่มรู้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็ลองเสิร์ชเข้าไปหากลุ่มเนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ไปศึกษาอยู่หั้น
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ ไปศึกษาอยู่หั้นก็สั่งยอดเขามา
จ้ะ
ค่ะบัดเทื่อนี้เราเฮ็ดหัวงามก็สิมีแม่ค้ามาติดต่อเรา
ค่ะ
ค่ะ ติดต่อเราแล้วก็ลางเทื่อก็ รับซื้อนำเราจั่งซี้หั้นนะค่ะ เราก็เลยเริ่มจะรู้ไปเรื่อยเรื่อย
จ้ะ อืมจ้ะคนที่จะเริ่มปลูกมันหวานญี่ปุ่นนี่จ้ะเราต้องเตรียมดินหรือว่าลงมือเฮ็ดแบบใดแหน่จ้ะ
ค่ะ ต้องไถเนาะ
จ้ะ
ไถก่อน
จ้ะ
แล้วเราจะรองพื้นบ่เขาเอิ้นเนาะ รองพื้นด้วยขี้ไก่แกลบหรือว่าจะเป็นปุ๋ย
จ้ะ
ปุ๋ยแนะนำ13 13 21ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ ตัดยอดนี่จะแนะนำเป็นแบบ เดือน 20มื้อเราสามารถตัดยอดได้ และยอดเราจะมีคุณภาพ
อืม จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าบ้านเราเนาะสมัยโบราณนั่น
จ้ะ
บ่ขุดเพิ่นบ่ให้ตัดเดะค่ะ เพิ่นว่ามันจะรั้งหัวมันบ่แม่นเด้อค่ะ
อืม อ๋อตัดได้
เป็นความรู้ที่ผิดเนาะค่ะเนาะ
ตัดได้
แม่นเราตัดได้ อันนี้คือตัดขายแล้วก็มีเด้อจ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ค่ะคือเริ่มตัดแต่เดือน20วัน
จ้ะจ้ะ
นี่เราลงอยู่ประมาณส่ำนี้ค่ะ แค่นี้
ประมาณ2ข้อมือ
แม่นค่ะแค่นี้พอ
จ้ะ จ้ะ
แล้วเราเสียบตรง
จ้ะ
ค่ะเรายกร่องคือมันสำปะหลังค่ะ ยกร่องคือมันสำปะหลังเราก็
จ้ะ
อยู่ไร่นี่จะวางสายน้ำหยด
อืม
แม่นฝนดีก็น้ำหยดเพราะว่าเป็นดินหินแห่ค่ะพี่น้อง
อืมโอ้เป็นดินขี้หินแห่นี่
เป็นดินหิน ค่ะ เป็นดินหินแห่คือฝนบ่มาอาทิตย์หนึ่งก็คือเหี่ยวเลย
อ้าว จ้ะ โอ้
แล้วถ้าเพิ่นเหี่ยวนี่คือเพิ่นเป็นขี้เหล้าเด้อค่ะ
พี่น้องเอ๊ยดินขี้หินเด้ค่ะ
<laughs>
เขาปลูกดินหยังได้แหน่คะ
ดินหินแห่ดินทราย
ค่ะ ดินร่วนแฮ่งดี
ได้เกือบทุกดินแม่นค่ะ
อ๋อแต่ดินขี้หินแห่ก็ปลูกได้
ค่ะ
ต้องวางระบบน้ำเป็นน้ำหยด
แม่นค่ะเบิ่งพี่หัวเพิ่น
เป็นน้ำหยดแม่นบ่คะ
ค่ะน้ำหยดค่ะ
โอ้เดี๋ยวนะ แล้วเฮ็ดจั่งใดต่อคะบัดตานี้อ้าวเฮา
ค่ะ ระยะห่างต้นตามสายน้ำหยดเด้อจ้ะ
จ้ะ
เราจะเลือก20เซนหรือว่า30เซนก็ได้ แต่ว่าอยู่นี่เลือก20เซนเพราะว่าน้ำเพิ่นจะได้ทั่ว
จ้ะ จ้ะ
น้ำจะได้ทั่ว มันเป็นดินหินแห่
จ้ะ
มันจะแห้งไว แต่ว่าอยากให้แนะนำผู้ใดที่เป็นดินร่วนจะให้เอา30เซน
อ๋อ จ้ะ อ๋อถ้าดินร่วน30เซน
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าดินร่วนมันจะซุ่มดีเนาะ
จ้ะ
ดินทรายมันจะซุ่มดี เพิ่นจะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องขี้เหล้าคือดินหินแห่เด้อค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเป็นหยังคือว่าปัญหาเรื่องขี้เหล้าเนาะ
อืม จ้ะ
เพิ่นแห้งเพิ่นจะแตกเด้อค่ะ ดินหินแห่นี่
จ้ะ
แมงขี้เหล้าเพิ่นจะเข้ามานำเพิ่นจะไต่ลงนะคะ
อืม
แต่ว่าคือปีนี้คือข้อดีคือฝนตกทุกเกือบทุกมื้อค่ะ ปัญหาขี้เหล้าบ่มีเลยไผเฮ็ดปีมันปีนี้คือบ่มีปัญหา
จ้ะ
ระยะห่างร่อง
จ้ะ
ประมาณเมตรหนึ่งค่ะ เมตรหนึ่งเมตรสิบนะค่ะ
อืม จ้ะ
ค่ะ ตามรถเราแล่นได้ การไถนี่ไถคือมันสำปะหลังเลยค่ะ ค่ะ
อืมเอารถอันเฮ็ดยกร่องให้เลยเนาะ
ค่ะ รถส้ม
รถส้มเรานี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ โอ๊ยพี่น้องเอ๊ย นี่ล่ะนะคะ ว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากเดะนี่พี่น้อง
ให้น้ำหลายเพิ่นก็บ่เป็นหัว
<chuckles>
ให้น้ำน้อยเพิ่นก็เป็นขี้เหล้า
แม่นบ่
ศึกษาดีๆค่ะ
ต้องพอดีพองามเนาะโอ้จ้ะพี่น้องค่ะ
แม่น <laughs>
จ้ะ แต่ว่าดินขี้หินแห่นี่ดอกก็ปลูกได้เป็นหัวบักงามหนึ่งหันเพิ่น
<laughs>
ขวดให้เบิ่งพี่น้องค่ะ โอ้สุดยอดแฮงพี่น้อง19ไร่เด้นี่
ค่ะ
จ้ะอิหยังก็
ตัวนั้นจะเป็นรุ่นหนึ่งนะคะที่เราเห็น
โอ้พันธุ์ทั้งหลังพุ่น
แม่นค่ะ
จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็จะปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเพราะว่าให้เขาวนเวียนตลอดปี
แม่นค่ะ ค่ะ
ปลูกได้ตลอดปีย้ำเนาะ
ปลูกได้ตลอดปีค่ะ
ว่าแต่มีน้ำหดเขา
<laughs>
<laughs> ซั่นตั่วเนาะแม่นบ่จ้ะ
เราปลูกสะสมไปเรื่อยคืออยู่นี่เนาะ
จ้ะ
จะพักดินไว้15มื้อ
อืมจ้ะ
คันเราเฮ็ดได้เดะ
จ้ะ
ค่ะ คือแต่ว่าอยู่นี่มันฝนตกเนาะ
จ้ะ
เข้าไร่บ่ได้ก็สิประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อืมจ้ะ
ค่ะ
ก็ปลูกไปแบบนี้ ระยะนานปานใดโดนปานใด
3เดือนค่ะ3เดือนพร้อมขุด
3 เดือน
ขุดได้เลยค่ะ
อ๋อเหมือนแปลงนี่จักเดือนล่ะคะนี่
ค่ะ ตอนนี้2เดือนกว่าแล้วค่ะ
เกือบ3เดือนแล้ว
ค่ะใกล้จะพอขุดแล้วค่ะ
พร้อมขุดได้ ยอดนี่ตัดขายอยู่ตลอด
ค่ะ แต่ว่าเป็นนำแม่ค้ามันเด้อค่ะ
จ้ะ
อยู่นี่แม่ค้าเพิ่นจะมักไซส์จัมโบ้ก็จะเอาไว้3 เดือนครึ่ง
อืม โอ
ค่ะ ตัวนี้คือลง้ใต้
อ๋อจ้ะ
ค่ะลงภาคใต้ลงนราธิวาสค่ะ
จ้ะ
แม่ค้าบ่ได้ขายอยู่นำบ้านเรา
อืม
แม่ค้ารู้จักกันเบิดค่ะ คือเชียงใหม่
จ้ะ
ค่ะ ภาคใต้ จะข้ามเขตเนาะ เพราะว่าเรามีกลุ่ม
จ้ะๆมีกลุ่ม
เพราะว่าแล้วก็สวนนี่จะเป็นที่รู้จัก ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ไผเฮ็ดใหญ่ ใหญ่ระดับประเทศนี่ก็รู้จักกันน่ะนะค่ะ
อ๋อก็จะเน้นหัวใหญ่
แม่นค่ะ ค่ะ จะเน้นหัวใหญ่
ประมาณ จักหัวกิโลหรือว่าหัวละจักกิโล
อุ๊ย ส่ำขวดโค้กเลยค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ป๊าดพี่น้องหัวใหญ่ปานนั้น
ค่ะ
ป๊าดนะคะ
<laughs>
ตอนนี้เราให้น้ำเขาให้จั่งใดคะให้ เป็นมื้อละจักเทื่อหรือว่าเว้นจั่งใดคะ
ถ้าหน้าแล้งเนาะ จะเว้าถึงหน้าแล้งเพราะว่าฝนตัวนี้คือบ่ได้ให้
จ้ะๆ จ้ะๆ
ค่ะ
จ้ะ
หน้าแล้งนี่คือเบิ่งดิน
ค่ะ
ค่ะ ถ้าดินทรายนี่เราอย่าหดซุ่มแรงนะคะ
จ้ะ
ถ้าดินทรายเราอย่าหดซุ่มแรง
จ้ะ
กะว่ามันสิเหี่ยวเนาะเราก็เบิ่งว่าใบมันสิเหี่ยวแล้วก็คือมื้อนี้เราหดจั่งนะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าดินหินแห่คืออยู่นี่ก็คือ2-3มื้ออย่าให้เกิน3มื้อ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเหี่ยวไวแล้วก็อย่าหดโดนเด้อค่ะ
จ้ะ
เพิ่นบ่มักแฉะ
หดประมาณจักนาทีคะนี่
หด มันก็แล้วแต่ดินเนาะ
อ๋อจ้ะ
บ่ได้ว่าคันดินทรายคือเราหดแค่10นาที15นาทีน้ำหยดนี่ ค่ะ
สังเกตเอาว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่า
เอาแค่ซุ่มๆ
เอาแค่ซุ่มๆถ้าเราหดจนซุ่มโพดน่ะดินทรายจะบ่มีหัวเลยเดะค่ะ
อืม อ้าว <chuckles>
แม่นค่ะเราต้องเข้าใจนำ
อืมจ้ะๆ
ฉะนั้นจั่งนั้นยามเพิ่นไปส่งยอดเพิ่นจะบอกลูกค้านำ
อ๋อจ้ะๆ
จะเบิ่งนำว่าดินเป็นแนวใดเพราะว่าบางคนโทรมาถามว่าอยากได้ยอด
จ้ะ
ค่ะ เราก็แนะนำบ่ได้เพราะว่าดินมันบ่คือกันแต่ละหม้องเนาะ
จ้ะ
ลางเทื่อเพิ่นก็ไปส่งเพิ่นก็เบิ่งให้ว่าดินแบบนี้ควรจะรดส่ำใดควรจะปลูกส่ำใด
จ้ะ
ค่ะ
แล้วในช่วงตั้งแต่เราปลูกจนฮอด จะขุดหัวได้น่ะ
ค่ะ
เราต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังจั่งใดคะ
ถ้าใช้น้ำหยดเนาะเราละลายใส่น้ำ
จ้ะ
ส่งมากับสายก็ได้ ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่คือรองพื้นก็จบค่ะ
อืม จบ
เพิ่นบ่ได้เพราะว่า3เดือนเนาะบ่ได้อิหยังมากมาย
จ้ะ จ้ะ
บางคนฉีดเร่ง ฉีดเร่งใส่ระเบิดล้างระเบิดจั่งซี้เพิ่นมีแตกเด้อค่ะ
จ้ะ โอ
หัวเพิ่นจะแตก้คือคล้ายๆกับว่าเห็นบ่
จ้ะ
ลำไยแตกนั่นแหมค่ะอย่าไปเร่งเพิ่นโพดนั่นนะค่ะ
อ๋อจ้ะก็คือ เบิ่งเขานำ
แม่น
อืม
เร่งโพดเพิ่นหัวใหญ่หัวบ่ได้รูปก็บ่งามเดะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แม่น
จ้ะ อู้พี่น้องแต่สวนนี่งามอีหลีเด้พี่น้อง
<chuckles>
ไร่มันหวานญี่ปุ่นนะคะ ใส่ปุ๋ยก็ตั้งแต่รองพื้นเลยก็ได้แล้วก็บ่ได้ใส่อีก
ค่ะ แม่น
ส่วน ถ้าแม่นบัดตานี้ศัตรูของเขามีหยังแหน่บ่คะ
ศัตรูเพิ่นก็จะมีอยู่เดะค่ะหน้าแล้งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
หน้าแล้งก็จะมีแมงบ้ง
จ้ะ
แมงบ้งเราก็ไปถาม ร้านยาเพิ่นแมงบ้ง
ค่ะ
หรือจับไปให้เพิ่นเบิ่งก็ได้แมงบ้งจั่งซี้นั่นนะค่ะ
อืมว่าแบบนี้
แม่น
ต้องฉีดยาหยัง
แม่นค่ะ
จ้ะ
หรือถ้าเรา บ่ต้องการใช้ยอดเนาะ
จ้ะๆโอ้แม่นบ่
ปล่อยไว้แบบนั้นก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่นเพราะเราเอาหัว
บ้งเขากินแต่ยอด
แม่นค่ะ
คือเขาบ่ได้ไปทำลายหัว
แม่นค่ะ
มีศัตรูของหัวบ่คะ
ศัตรูของหัวเป็นขี้เหล้าค่ะ
เป็นขี้เหล้า
ค่ะ เป็นแมงขี้เหล้าคือ ขี้เหล้านี่เกิดจากเอาไว้โดน
จ้ะ
เกิน3เดือนขึ้น เกิน2เดือนครึ่งขึ้นเพิ่นจะเริ่มมา ถ้าเรารดน้ำให้เพิ่นชุ่มให้ดินมันปิดหน้าน่ะ
อืม จ้ะ
ให้เพิ่นบ่ค่อยเหี่ยวแรงคล้ายๆกับเพิ่นกำลังสิเหี่ยวเรารดน้ำจั่งซี้นะ
จ้ะ อืม
คันเพิ่นเหี่ยวจนคอพับคอแพบนั่นแม่นใช้ยาก็มีค่ะ
อืมจ้ะ
ค่ะมันต้อง หลายอย่างเนาะ
ปัญหานี้เนาะ
องค์ประกอบแม่น
ก็คือถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมพี่น้อง
ค่ะ
ถ้าแม่นสาวน้ำยืนสอบถามบ่ครบบ่ถ้วนเนาะ
<chuckles>
ก็ติดต่อ น้องดวง
ค่ะ มาทางช่องก็ได้ค่ะ
โดยตรง
มาทางช่องแล้วก็มาสอบถาม
จ้ะๆ
พิมพ์สอบถามเดี๋ยวจะตอบ
จ้ะ มีเพจบ่
เพจบ่มีอ๋อๆเพจนี่ช่างยอดมีอยู่ค่ะ
เป็นเฟซบุ๊ก จ้ะๆ
อั่น เราสอบถามก็ได้บ่ได้ว่าแต่ช่างยอดเนาะ
จ้ะ จ้ะๆ
ก็ อิหยังล่ะ มันหวานญี่ปุ่นสามพอค่ะ ลองค้นหาเบิ่งค่ะ
จ้ะมันหวานญี่ปุ่นสามพ่อ
ค่ะ
หรือว่าอยู่ในช่อง YouTube เฮามา วางคอมเมนต์ไว้เนาะ
ค่ะ
ว่าตรงช่องเกษตร
ค่ะ ถามในคลิปใดก็ได้ เราเข้ามาเบิ่งเนาะ ค่ะเข้ามาเบิ่งในช่องตัวนี้แล้วก็สอบถาม
จ้ะ จ้ะเฮาก็จะไปตอบให้เนาะจ้ะผู้ใดที่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าในช่องนั้นก็จะมีเฮ็ดมันอยู่ก็มี
อ๋อก็จะมีคลิปต่างๆแบ่งปันอยู่
ค่ะ ค่ะคลิปต่างๆค่ะ
ผู้ที่เจอปัญหาส่วนหลายก็จะมันขี้เหล้านั่นล่ะ
แม่นค่ะ มันขี้เหล้า
อัน นี้คือ <chuckles> ดินแห้งเนาะ
ค่ะ คือปลูกธรรมชาติจั่งซี้ ปลูกธรรมชาติแล้วก็
จ้ะๆ
บ่มีน้ำรด นี่ก็คือขี้เหล้า
อืม
ขี้เหล้า100%ค่ะ ค่ะ แก้ไขบ่ได้แม่น
100% <chuckles>
ก็แก้ไขได้คือขุดตอน2เดือนครึ่ง
อ๋อขุดเร็วแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ขุดเร็ว
อ๋อถ้าเกิน3เดือนขึ้นไปนี่บ่รอด
ค่ะ บ่รอดค่ะ
อ๋อจะเป็นแบบนั้นพี่น้อง
แต่ว่าดินใหม่ก็อาจ จะบ่ค่อยมี เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้รู้ ค่ะ
อืมจ้ะ อันนกหนูปูปีกก็บ่มากินบ่คะหรือจั่งใดน้อ
มีอยู่เดะค่ะ หนูมีอยู่แต่ว่าก็แก้ไขบ่ได้เนาะ
ก็บ่เป็นหยัง แบ่งปันเพิ่นไป
เพิ่นหลอยกินเนาะ
แม่นบ่ แบ่งปันเพิ่นไปแม่นบ่อ๋อจ้ะ
ค่ะ แม่นค่ะ ก็พยายามหาขวยเพิ่นแล้วก็ดักเอา <laughs>
จ้ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นไร่มันหวานญี่ปุ่นนะคะ ที่สาวน้ำยืนได้มาเบิ่งมาออนซอนนำจริงๆมามื้อนี้จัด3คลิปเลยค่ะพี่น้องทั้งสวนเกษตรผสมผสานสวนเกษตรแหล่งอาหารข้างบ้านนะคะแล้วก็ไร่มันหวานญี่ปุ่น19ไร่เนาะ
ค่ะ
จ้ะของเกษตรตัวน้อย
บ้านสวนสามพอค่ะ
สั่นเถาะเนาะ
<chuckles>
<laughs> ย่านเว้าผิดอยู่นี่พี่น้องคะกับน้องดวงหรือว่าแม่ดวง
ค่ะ
นะคะสิ่งที่อยากฝากกับพี่น้องถ้าเรื่องราวของมันหวานญี่ปุ่นอยากฝากหยังเป็นพิเศษบ่คะถ้าผู้ใดที่อยากจะเฮ็ดคือเฮา
ค่ะ
การตลาดปลูกแล้วไปขายไสต้องเฮ็ดจั่งใดอิหยังจั่งซี้
ค่ะ ก็ศึกษาเบิ่งค่ะศึกษาเบิ่งดีดีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
การตลาดนี่หลายค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเราสิได้เฮ็ดได้คุณภาพบ่ เพราะว่านิสัยคนไทยเนาะ บางเทื่อราคาแพงข้อยเก็บเอาเบิดจั่งซี้นะ มันก็ได้ขายแค่เทื่อเดียว อันนี้คือเรารักษาคุณภาพ
จ้ะ
เพราะเราเฮ็ดให้คนกินเฮ็ดให้คนกินนี่คือสำคัญเลย
จ้ะ
เราต้องเฮ็ดให้เขาอยากซื้อ
จ้ะ
ค่ะ ก็การตลาดนี่บ่ต้องห่วงเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเราขายกันไปไกลเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เราบ่ได้ขายอยู่แต่บ้านเรา แต่ว่าเฮ็ดน้อยน้อยนั่นยากนำอยู่ค่ะ เฮ็ดน้อยน้อยบ่พอรถเพิ่นนี่คือยากนำ คือแก้ปัญหาเอาเอง แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจเนาะ คือสั่งยอดไปให้มันพอเที่ยวเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นเอาเทื่อละ4ตันค่ะ เอาเทื่อละ4ตัน คือเพิ่นก็จ้างรถเขาไปแก่แม่ค้า
ปลูกให้ได้เทื่อละ4ตัน
แม่นค่ะ ปลูกได้เทื่อละ4ตัน คือบ่มีปัญหาเลยตัวนี้ แล้วก็เก็บ
แม่นบ่คะ
การเก็บคือให้มันมีวินัยในตัวเรา
จ้ะจ้ะ
ขี้เหล้าเราก็อย่าเอาค่ะ เราก็เด็ดหัวเด็ดท้ายออก
จ้ะ
ค่ะ เราบ่ตันค่ะ
รักษาคุณภาพให้ได้
ค่ะ รักษาคุณภาพให้ได้
บ่มีคำว่าตัน
ค่ะ
แห่งยุคโซเชียลเนาะ
แม่นค่ะ
จะขายยอดก็ขายดี
ค่ะ
จะขายหัวก็ขายได้
ค่ะ
จ้ะเริ่มต้นจากศึกษา
ค่ะ
หาความรู้ก่อนเนาะ
ค่ะ
พี่น้องถ้าหากว่าจักจะไปศึกษาไสหรืออิหยังจั่งใดนี่เลยค่ะหม้องนี้
ค่ะสอบถามได้ค่ะ
ยินดี
ค่ะ ยินดีค่ะ
จ้ะ
ทักเข้ามาในเพจที่กล่าวถึงไปเนาะค่ะเนาะ
จ้ะได้เลย
สอบถามได้ค่ะ
จ้ะขอบคุณน้องดวงหลายๆนะคะมื้อนี้ที่แบ่งปันนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ